เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใด ให้เขายาน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้า มานะนำ กสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดผ่านหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจ เป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอายิ้มรับ ไม่ขับสาย ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคลำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย